เครื่องซักผ้า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่จับสายยาง เวลาเราจะนำน้ำใส่ในเครื่องซักผ้า เราจะต้องยืนถือสายยางแบบนี้ จะไม่เป็นการดีเลยนะครับ จะเสียเวลาเราด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เราก็จะเมื่อยมือด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการใช้ท่อแบบนี้ทำที่จับสายยางสำหรับเครื่องซักผ้า เราจะได้ไม่เมื่อยมือไม่เสียเวลา และใช้งานได้ดีด้วยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันครับ การใช้ท่อ PC ในการทำที่จับสายยางสำหรับเครื่องซักผ้า เราจะใช้ท่อ PC ขนาด 2 นิ้วครับ แล้วผมจะใช้เป็นใบเลื่อยตัดเหล็กมาตัดท่อ PC ครับ ความยาวเราจะใช้ประมาณ 2 นิ้วเท่ากันครับ โดยผมจะตัดตรงนี้เลยครับ เราก็ได้ท่อสำหรับทำที่จับสายยางสำหรับเครื่องซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาผ่า ถ้าเป็นท่อ PC แบบขนาด 2 นิ้วนี่นะครับ เราจะผ่าประมาณครึ่งนิ้วแบบนี้ครับ เราจะผ่าช่วงบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะผ่าท่อ PC เลยครับ ความลึกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกันครับ เมื่อเราผ่าเสร็จเรียบร้อย เราจะมาบากตรงด้านหัวนิดหน่อยครับ เดี๋ยวตอนท้ายนะครับ ผมจะบอกว่าเราบากเพื่ออะไรครับ นี่ครับ เราจะบากให้เป็นรูปทรงแบบนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่กับเครื่องซักผ้านี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำความสะอาดนิดหน่อยครับ เมื่อเราได้ที่จับสายยางจากท่อ PVC มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาใส่กับเครื่องซักผ้าเลยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับ จะมีขอบด้านในเห็นไหมครับ จะยืดหยุ่นได้ เรานำตัวนี้เลยครับ เป็นที่จับสายยาง เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะใส่เข้าไปตรงบริเวณนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เพราะว่ามีร่องเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูอีกที มีร่องเห็นไหมครับเนี่ย แล้วตรงนี้เราบากไว้เพื่ออะไรครับ จะได้เข้ากับขอบของเครื่องซักผ้าตรงด้านในง่าย ๆครับ เห็นไหมครับ ขอบสองข้างนี่ครับที่เราบากไว้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเสียบเข้ากับขอบของเครื่องซักผ้าด้านในนี่ครับ ครับ ด้านในนะครับ จะเอานิ้วเข้าไปได้เห็นไหมครับเนี่ย ลึกๆแบบนี้ครับ เพราะว่ามีขอบ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แน่นมากเลยครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าท่อ PVC ที่เราเสียบกับขอบของเครื่องซักผ้า จะหลุดร่วงไปในเครื่องซักผ้านะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แน่นหนามากเลยครับ ไม่มีทางหลุดแน่นอน เราใช้นานขนาดไหนก็ไม่หลุดครับ ดูนะครับ ไม่มีทางร่วงไปที่เครื่องซักผ้าของเราได้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะเสียบสายยางลงไปตรงนี้เลยครับ ท่อ PVC ก็จะล็อกสายยางได้แบบแน่นเลยครับ และสายยางก็ไม่หลุดออกมาด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับ ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เราดึงสายยางออกมานะครับ เราก็จะเมื่อยมือเราจะต้องถือไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีที่เสียบสายยางแบบนี้ เสียบเข้าไปเลยครับ หรือตัวล็อกสายยางสำหรับเครื่องซักผ้า เราไม่ต้องเมื่อยมือด้วยครับ เห็นไหมครับ เราไปทำงานอื่นได้เลยครับ เราปล่อยน้ำไว้ที่เครื่องซักผ้าของเราได้แบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องที่ไทย p.channel ได้นะครับ วิธีการทำที่ล็อกสายยางเข้ากับเครื่องซักผ้าทำได้แบบง่ายๆ เราทำได้ด้วยตัวเองใช้ได้นาน และไม่หลุดลงไปในเครื่องซักผ้าของเราด้วยครับ แน่นหนามากเลยเห็นไหมครับ และล็อกสายยางได้เป็นอย่างดีเลยครับ ไม่ว่าจะลึกหรือจะขึ้นมาตื้นแบบนี้นะครับ สายยางเราไม่หลุดแน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากที่ไทย p.channel ครับผม ในการทำที่ล็อกสายยางเข้ากับเครื่องซักผ้า สายยางจะไม่หลุดจากเครื่องซักผ้าของเราแน่นอนครับ เราไม่เมื่อยมือ และไม่เสียเวลาในการจับสายยางอีกต่อไปเลยครับ